4ราศีมีโชคลาภดั่งใจ วาสนาใหญ่เข้ามาเยือน สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาฟังคำทำนายค่ะที่หมอไก่พาทินีนะคะนักพยากรณ์สาวชื่อดัง ได้ทำนายถึงดวงชะตาของ4ราศีที่ในช่วงนี้ดวงดีมีวาสนาที่ดีค่ะ วาสนาใหญ่กำลังจะเข้ามา จะมีโชคลาภเข้ามาดั่งใจที่ต้องการค่ะ และ4ราศีที่ว่านี้ก็คือ 1. ราศีตุลหรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาคม ถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนค่ะ ดวงโชคลาภเป็นของคุณแล้วนะคะ ดวงมีโอกาสจะได้โชคลาภเข้ามาแบบไม่ทันได้ตั้งตัวค่ะ จะเป็นแบบปุบปับรับโชค เพราะบุญเก่าที่ได้ทำได้สะสมบุญนะคะ ได้สร้างบุญบารมีมา วาสนาหนุนนำดวงของคุณค่ะ จะส่งผลให้ได้รับเงิน มีเงินมีทองเข้ามา ได้เก็บหอมรอมริบเป็นกอบเป็นกำค่ะ ราศีที่2นะคะก็คือราศีกันค่ะ หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 17 กันยายนถึงวันที่ 16 ตุลาคมค่ะ ชาวราศีกันนะคะ ยิ้มรอได้เลยค่ะ เพราะว่ากำลังจะได้รับโชคลาภดวงมาเด่นมากๆนะคะ ในเรื่องของการเงินค่ะที่ดีมากๆ มีโอกาสจะได้รับเงินเข้ามานะคะ ได้กอบโกย ได้ทั้งเงินก้อนเล็กนะคะ แล้วก็เงินก้อนใหญ่ค่ะ มีโอกาสจะได้เงินเข้ามานะคะ รายรับผลประโยชน์เนี่ยเข้ามาให้ได้กอบโกยจากหลายช่องทางเลยทีเดียวค่ะ ผลบุญเนี่ยได้ส่งเสริมหนุนนำค่ะ หากเคยทำบุญมามากนะคะ ก็จะดีมากๆ มีโอกาสที่จะได้ลาภก้อนใหญ่ ให้ได้มีเงินทุ้งตุงเต็มกระเป๋า ปลดหนี้ปลดสินปลดภาระ เป็นดวงที่ฟ้าเปิดนะคะ ให้ได้ลืมหูลืมตา จะมีแต่เรื่องราวที่ดีๆค่ะ 3. ราศีสิงห์ค่ะ หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 17 สิงหาคม ถึงวันที่ 16 กันยายนค่ะ ชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้นะคะ มีโอกาสที่จะได้รับเงินก้อนใหญ่มากๆนะคะ แบบที่เกินคาด แบบที่เกินจากที่เราได้คาดหวังไว้ ผลจากการทำงานของคุณค่ะ ไม่ว่าจะเป็นงานหลัก งานเสริม ธุรกิจการงานที่ได้เคยตั้งใจได้อดทนทำมานะคะ ตอนนี้ได้ส่งผลให้กับคุณได้ประสบความสำเร็จค่ะ มีนะคะเงินเป็นกอบเป็นกำยิ่งคุณเป็นคนที่ขยันนะคะก็จะยิ่งร่ำรวยมีรายได้เข้ามาจากงานทุกสิ่งทุกอย่างนะคะที่เราได้ลงมือทำไปค่ะ เป็นดวงที่มีโอกาสนะคะจะได้รับโชคลาภมาจากการทำงานเป็นหลักทำให้ส่งผลดีนะคะสืบเนื่องไปจนถึงในเรื่องของการเงินของคุณด้วยค่ะและอีกหนึ่งราศีนะคะก็คือราศีพฤษภค่ะหรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 14 พฤษภาคมถึงวันที่ 13 มิถุนายนค่ะ ราศีนี้นะคะดวงมาเด่นตลอดทั้งปีเลยทีเดียว แล้วก็ในช่วงนี้ก็ยังปังไม่หยุดเช่นเดียวกันค่ะ ราศีนี้นะคะจะรวยแบบซุ่มเงียบ จะมีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่อง เข้ามาเรื่อยๆนะคะแบบไม่ขาดสายเลยทีเดียว ปีนี้นะคะเรียกได้ว่าเป็นปีทองของคุณเลยทีเดียวค่ะ เป็นปีแห่งการกอบโกยเลยก็ว่าได้ ชาวราศีพฤษภนะคะมีโอกาสที่จะได้รับเงินพิเศษค่ะ ได้มีรายได้พิเศษเพิ่มเข้ามานะคะจากงานต่างๆที่มีอยู่แล้วนะคะ บางคนเนี่ยก็จะมีโชคในเรื่องของการเงินนะคะ การงานอาจจะได้ปรับเปลี่ยนตำแหน่งหน้าที่การงานค่ะ บางคนก็จะได้ปลดหนี้ปลดสินนะคะ ปลดภาระออกไป บางคนก็จะได้มีเงินเก็บค่ะ ได้ซื้อบ้านซื้อรถใหม่ ถือว่าเป็นดวงที่ดีนะคะ เป็นปีที่ดีสำหรับคุณเลยทีเดียวค่ะ